กราบนมัสการนะครับท่านพระครู เจ้าอาวาสวัดหนองบอน พระอาจารย์เตรียมงานอะไรครับ
เรากำลังเตรียมงานทอดกฐิน วันที่สิบพฤศจิกายน ที่จะถึงนี้
พระอาจารย์ครับเราเป็นกฐินสามัคคีนะครับ
ใช่กฐินสามัคคีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกอง
มีเจ้าภาพต้นหลักไหม
มีเจ้าภาพต้นหลักคุณโยมระวังภูมิสูงเนินกับคุณโยมกองมีภูมิสูงเนิน รองประธานก็มี คุณโยมณัฐพงศ์ภูมิสูงเนิน เป็นเจ้าภาพหลักให้
สำหรับกำหนดการนะครับมียังไงบ้างครับท่านพระอาจารย์ครับ
กำหนดการก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้า มีพิธีเจริญพุทธมนต์เย็นณเวลาหนึ่งทุ่ม ณ สิบเก้านาฬิกา ในภาคตอนเย็นของวันที่เก้าแต่วันที่สิบด้านกำหนดการก็เริ่มตั้งแต่ แต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะประกอบพิธี การถวาย การผ้ากฐินสามัคคี
สำหรับ เจ้าภาพลงทานเจ้าภาพ กฐินถ้าอยากติดต่อพระอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ที่ไหนครับพระอาจารย์ครับ
ก็มาโดยตรงที่วัดหนองบอนแต่เบอร์โทรศัพท์ก็หนึ่งศูนย์เก้าห้า สองศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ ดักหรือจากเพจวัดหนองบอนก็ได้
พระอาจารย์ครับสำหรับปีนี้ ปัจจัยที่เรามีความคิดหรือว่ามีจุดประสงค์ในการทอดกฐินปีนี้พระอาจารย์มีความคิดว่าจะทนุบำรุงส่วนไหนครับพระอาจารย์ครับ
จะทำนุบำรุงส่วนของโรงอุโบสถแต่ทางทิศด้านด้านซ้ายมือของอาตมาภาพ ตอนแรกว่าจะบูรณะ พอดี ด้านพื้นด้านพื้น ล่างของอุโบสถนี่มันอยู่ต่ำ แล้วทำให้น้ำมันขัง แล้วก็เลยมีโครงการอยากจะ สร้างแต่อุโบสถด้านหลังใหม่ทดแทนหลังเก่า แต่ด้วยงบประมาณแรงศรัทธาของโยมที่เก็บสะสมมาอยู่ แต่สองปีด้วยกันแต่ก็มีปัจจัยอยู่ ดา หนึ่งล้านแต่ห้าแสนกว่าบาท
อ๋อตอนนี้จะพระอาจารย์มีปัจจัยประมาณห้าล้านหนึ่งล้านเนาะ
วันหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ล้านหนึ่งล้านห้าแสนบาทเข้าไปแล้ว อุโบสถนี่ต้องสิบล้านขึ้นหนึ่งอาจารย์
ประมาณแต่ที่ตามแบบ ตามมาตรฐานที่สำนักงานพุทธ แล้วก็ตาช่างอบตตำบลนากลางประเมินให้ ได้อยู่นาสิบสองล้านนาสี่แสนบาทถ้วน
สองล้านสี่แสนบาทส่วนเราก็ค่อยๆทำไปนะพระอาจารย์เนาะ
ครับ ใช่
ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้พระอาจารย์อำนวยอวยพรให้ญาติโยมนะครับที่จะมาบุญทำบุญวัดหนองบอนและรับชมเพจสูงเนินบ้านฉันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับอาจารย์ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญ ด่างกับโยมด่างเจ้าภาพหลักก็คือคุณโยมระวังด่างภูมิสูงเนินกับคุณโยมกองมี จากภูมิสูงเนินคุณโยมณัฐพงศ์จากภูมิสูงเนินญาติโยม จากชาวบ้านหนองบอนชาวบ้านบุตรต้องชาวบ้านเอื้ออาทร จากชาวอำเภอสูงเนินแต่และ ด้าน เพื่อนๆนะเพจ เฟซบุ๊กนะสูงเนินบ้านฉัน แต่ที่นะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยจากกับทางวัดหนองบอน จากในการทอดกฐินจากสามัคคีในวันที่สิบจากพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้มาภาพก็ขอจะอัญเชิญจากคุณพระศรีพระรัตนตรัย จากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จากคุณงามความดีทั้งหลาย จากที่ญาติโยมจากทำตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบันนี้ได้ได้รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยแต่เกื้อกูลหนุนนำแต่ให้ญาติโยมเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติแต่ทุกท่านทุกคนเทอญ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่าอุตสาวินิตนายภาคนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบอนนะคะหมู่ที่สี่ตำบลนากลางนะคะชาวบ้านหนองบอนนะคะแล้วก็คณะกรรมการวัดนะคะจะได้มีการจัด งานกฐินนะคะในวันที่สิบพฤศจิกายนเป็นกฐินสามัคคีนะคะก็ขอเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะมาร่วมบุญในวันนี้นะคะชาวบ้านหนองบอนนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับนะคะให้ท่านมาร่วมบุญด้วยกันในครั้งนี้ตอนนี้เรากำลังเตรียมงานนะคณะกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านนะกำลังช่วยกันจัดสถานที่เตรียมงานเพื่อต้อนรับสายบุญจากทุกๆท่านนะคะในวันที่สิบนะคะอย่าลืมมาร่วมบุญด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ